เซอร์เบียผงาดป้องกันแชมป์ลูกยางโลกสมัยที่สอง พร้อมสรุปรางวัลยอดเยี่ยมทุกตำแหน่ง ในรายการวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ รอบชิงชนะเลิศ ระหว่างทีมชาติเซอร์เบียพบกับบราซิล เซตแรกเซอร์เบียทำได้ดีกว่าในช่วงปลายเซต เอาชนะไปได้ ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ จากนั้นในเซตที่สอง เกมยังสูสี แต่เซอร์เบียก็ปิดเกมบุกได้อย่างยอดเยี่ยม ชนะไปอีกที่สกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ในเซตที่สาม แม้บราซิลจะพยายามสู้เต็มที่ แต่ก็ยังต้านทานเกมบุกของเซอร์เบียไม่ไหว แพ้ไปอีก สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า ทำให้เซอร์เบียเอาชนะไปได้ สาม เซตรวด คว้าแชมป์ไปครองได้เป็นสมัยที่สองติดต่อกัน โดยทิยาน่า บอสโควิช ทำแต้มสูงสุดในเกมนี้ที่ ยี่สิบสี่ คะแนน โดยนอกจากจะคว้าแชมป์โลกไปแล้ว เซอร์เบียยังสร้างสถิติคว้าชัยชนะ สิบสอง แมตช์รวด โดยไม่ให้แพ้ให้กับทีมใดตลอดทัวร์นาเมนต์นี้อีกด้วย ส่วนนัดชิงที่สาม ทีมชาติอิตาลี เอาชนะสหรัฐอเมริกาไปได้ สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบห้าต่อสิบห้า และ ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า โดยเปาลา เอโกนู ซูเปอร์สตาร์ทีมชาติอิตาลี ทำแต้มสูงสุดในเกมนี้ที่ ยี่สิบห้า คะแนน ขณะที่ผลการประกาศรางวัลประเภทบุคคลมีดังนี้ นักกีฬายอดเยี่ยม เอ็ม วี พี บอสโควิช เซอร์เบีย หัวเสายอดเยี่ยม กาบี้ บราซิล หัวเสายอดเยี่ยมสอง มิเลียม ซิตลา อิตาลี บอลเร็วยอดเยี่ยม อานาคาโรส บราซิล บอลเร็วยอดเยี่ยมสอง อันนา ดาเนซี อิตาลี เซตเตอร์ยอดเยี่ยม โบยาน่า เดอชา เซอร์เบีย บีหลังยอดเยี่ยม บอสโควิช เซอร์เบีย ตัวรับอิสระยอดเยี่ยม ทีโอโดรา ฟูซิส เซอร์เบีย